พูดถึงพี่โน่แล้วก็ต้องพูดถึงผลงานที่เป็นผู้จัดร่วมกับคุณหนิงปณิตานะครับกับละครเรื่องบ่วงวิมาลานะครับ
ครับ อ้าว ครับ
ล่าสุดเขาชวนทีมงานนักแสดงไปเสริมปังกันนะฮะ
ทำไมพี่
หลังเดินหน้าเปิดกล้องกันไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้บวงสรวงแบบจริงจังนะครับผู้จัดพี่หนิงปณิตานะครับก็ชวนทีมนักแสดงนำทั้งมิกทองระยะนะครับคุณเปรี้ยวทัศนียาคุณปูเป้เกษรินนะฮะและอีกหลายๆคนมาไหว้เสริมความสิริมงคลที่ศาลหลักเมืองครับกรุงเทพนะฮะเรื่องนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของมิก
ครับ ครับ ครับ
เปรี้ยวและปูเป้เลยนะครับทุกคนพร้อมทุ่มเทการแสดงอย่างเต็มที่โดยเฉพาะปูเป้นะครับรับบทเป็นวิมาลานางเอกของเรื่องเป็นบทบาทใหม่ที่อยากให้ทุกคนรอดูกันเลยนะครับการันตีความตั้งใจของปูเป้นะครับโดยผู้กำกับพี่ต่อสุภชาครับ
โอ้โห
ค่ะก็จะพยายามสู้จะสู้เต็มที่ค่ะตรงไหนที่แบบว่าเป็นข้อผิดพลาดก็จะปรับปรุงเต็มที่
ใจมากนะครับ และเชื่อว่าน้องทำได้ดีครับผม
<laughs>
นอกจากพูดชื่อตัวเองแล้วก็พูดชื่อตัวละครด้วยว่าขอให้ เราเนี่ยรับบทออนปียาได้อย่างแบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้เป็นตัวเขามากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ขอให้แบบการทำงานทีมงานทุกคนนักแสดงนะครับผมออกมาแล้วขอให้ปังๆทุกอย่างเลยทั้งเรตติ้งทั้งแบบงานละครทั้งทุกอย่างนะครับผมให้มันปังๆมากๆเลยครับผม